สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผัดกะเพราเครื่องในค่ะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็สิใส่น้ำมันนะคะ พริกกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ แล้วก็ผัดให้มันหอม ให้มันออกสีเหลืองแหน่นะคะ ในส่วนของกระเทียมนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องใน เครื่องในก็จะเป็นเครื่องในไก่ ก็จะมีตับนะคะ มีกึ๋นนะคะ แล้วก็มีหัวใจนะคะ ผัดไปสักพักก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่หวานมากนะคะ ตามด้วยรสดี ซอสถั่วเหลืองนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดกะเพรานี่เป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่ากะเพราเครื่องในนี่เราต้องใส่น้ำเปล่านำนะคะ เพราะว่ามันมีความสุกยากอยู่นะคะ ก็ต้องใส่น้ำเพื่อที่จะให้กึ๋นนะคะ ตับ แล้วก็ส่วนต่างๆมันสุกนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำมันงวดลงมานะคะ เราก็ชิมเบิ่ง แล้วก็คันบ่ทันเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ จากนั้นตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ มื้อนี้เราหั่นเล็กๆนะคะ อยากให้อาหารทุกมื้อของเรามีผักนะคะ จะได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผัดพอถั่วสุกนะคะ สังเกตว่าถั่วนี่สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตอนใส่ใบกะเพราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ผัดให้ผักสลบแค่นั้นนะคะ ก็สามารถที่สิตักใส่ถ้วย ค่ะ กลิ่นนี่หอมนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะตอนนี้ ค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คือผัดเครื่องในนะคะ เครื่องในไก่นะคะ อาหารเช้าของวันศุกร์นะคะ เรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราเครื่องในของเฮาก็เรียบร้อยนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะ มื้อนี้ช่อง Neaw yu neaw kin ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ